ส่วนใหญ่น่าจะให้โทรไปที่สาขาที่นิเวเส้นพระยาสัจจาก็คือ 038 272 048 แล้วก็ ที่เซ็นทรัลชลบุรีก็ 038 053 733 ค่ะ
ค่ะถ้าฟังไม่ทันยังไงเดี๋ยวดูด้านใต้ภาพตัววิ่งอีกครั้งนะคะคุณผู้ชม แล้วตอนนี้สำหรับบรรยากาศภายในร้านคือเวลาเปิดปิดกี่โมงคะถ้าที่เส้นพระยาสัจจาที่เรานั่งกันอยู่
ถ้าเส้นพระยาสัจจาเราเปิดอยู่ 9 โมงเช้าปิด 2 ทุ่มค่ะ
ปิด2 ทุ่มแล้วอย่างปกติอย่างเมื่อสักครู่เนี้ยที่น้องช่างแต่งหน้า
ค่ะ ค่ะ
ที่แต่งให้ส้มเนี่ยได้ข่าวว่าเป็นช่างทำผม
ใช่ค่ะ ใช่
แต่ว่าแต่งหน้าสวยมาก
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็คือรับแต่งหน้าเจ้าสาวอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมคะ
คือถ้าเกิดรับแต่งหน้าเจ้าสาวอันนี้เราก็รับค่ะ แต่ว่าให้จองล่วงหน้าหลักๆเลยจองล่วงหน้าดีกว่า เพื่อที่ว่าน้องจะได้เตรียมการบ้านทำการบ้านเพื่อที่ว่าเราต้องการผลงานที่ออกมาเนี่ยคือเกิน100%
อย่างเช่นการบ้านที่พี่ขวัญพูดก็คือหมายถึงว่า โครงหน้าส้มเห็นว่า มีการทำการตลาดเกี่ยวกับสาขาที่4ที่แจ้งวัฒนะ
อ๋อใช่ค่ะต้องทำเพราะว่าคือส่วนหนึ่งเพราะว่าแบรนด์เราไม่ใช่ของพื้นที่เนาะ
ค่ะ
แต่ว่ามันก็สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยได้เรียนรู้การทำงานได้มากขึ้นคืออีกประสบการณ์หนึ่งแต่ว่า น้องปอมแปมเนี่ยเป็นลูกค้าเหมือนน้องส้มนั่นแหละนะ
จ้ะ
แต่น้องก็คือเป็น
ได้แอบดูไปนิดนึงนะคะคุณผู้ชม
เป็นลูกค้าประจำกันยาวนานเหมือนกัน
แต่เห็นว่าวันนั้นคือน้องเขาจะไปงานจริงๆใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ชีรี
รีบมากเลยค่ะเดี๋ยวงั้นเราลองตัดไปดู
อ่า
VTR ที่ทางพี่ขวัญได้ทำเอาไว้ว่าของน้องปอมแปมเป็นยังไงนะคะ
ใช่ใช่ ค่ะน่ารักดีนี่
ค่ะพี่เป้
กำลังจะไปพอดีเลย
เจอพอดีเลยค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวให้พี่เป้กับคุณนกลองพูดถึงกันแล้วกันว่าทำไมจะต้องมาร้านนี้ค่ะ
ค่ะนี่ก็พี่สาวนะที่น่ารักค่ะที่แสนดีของนกเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็พี่เป้ก็เป็นคนที่แนะนำให้มาที่ร้านพี่ขวัญจริงๆแล้ว
อ๋อคือครั้งแรกที่จะมาทำคือพี่เป้แนะนำ
ใช่ค่ะจริงๆไม่ได้ที่นี่นะบอกเขาว่าเธอจะไปที่ไหนไม่เป็นไรแต่มาชลบุรีเธอต้องมาที่นี่เพราะว่าคนนี้เขาเดินทางบ่อยเขาจะไปทั่วเลย
ค่ะ ค่ะ
กลับมาทีไรบางทีผมแห้งหรืออะไรเงี้ยอย่างน้อยต้องแวะมาทำทรีทเมนต์กับเราก่อน
แต่รู้สึกว่าที่เมื่อสักครู่ถามไปคือ ไม่ยอมเปลี่ยนไปที่อื่นแล้วเพราะว่าคือพอลองเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยกลับมามันไม่เหมือนเดิมถูกไหมคะ
ใช่ค่ะต้องโดนคุณนายขวัญนี่ด่าประจำว่าคุณนายนกไปทำอะไรมา
ไม่ใช่ด่านะ
เจ้าของร้านที่แบบพูดตรงค่ะคือบอกว่า ถ้าทำแล้วอย่างบางทีลูกค้าอยากจะทำอย่างนี้แต่โอเคมันไม่เข้ากับคุณอย่างเงี้ยเขาไม่ทำให้นะคะ
จะบอกว่าเป็น สนิทกัน
ใช่คุณขวัญจะซีเรียสเรื่อง
เสื้อผ้าหน้าผมแล้วก็เหมาะกับลูกค้าคนนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะไม่ยอมตามใจลูกค้าง่ายๆนะคะ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นต้องดูแลเอาใจใส่ว่าเส้นผมแบบนี้ต้องเป็นแบบนี้ฉันก็บอกว่าพยายามนะสองคนชอบแบบทำอะไรแปลกๆกันมาอยู่เรื่อยแล้วก็โดนแอบไปทำแล้วกลับมาปุ๊บก็ต้องโอ้โหมาให้คุณนายแบบแก้ให้นะคะแล้ว
ชอบแอบ สองคนชอบแอบค่ะ
แต่เวลาพอแก้ไขแล้วเราก็รู้สึกพอใจกับสิ่งที่เขาแก้ไขให้ถูก
มากค่ะจริงๆเราดื้อเองทีเราไม่เชื่อเขาบางทีแบบพยายาม
แล้วเข็ดไหมคะเข็ดไหม
เข็ดละค่ะ
อ้าวเข็ดแล้วนะคะ
เดี๋ยวเย็นนี้นัดกันเดี๋ยวต้องมาดัดเพราะว่ามันลอนมันเริ่มคลายแล้วเดี๋ยวต้องมาดัด
แต่ว่าอันนี้ที่ของหนูดูก็ลักษณะ มันดูนุ่มอะค่ะดูไม่แข็งกระด้างเนาะ
ก็วิธีการใดของร้านนี้ด้วยบอกได้เลยว่าโปรจริงๆนะคะมีวิธีการใดแล้วก็จัดทรงได้แบบสุดยอดมากๆเลยค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับท่านผู้ชมที่กำลังมองหาร้านทำผมที่เข้าไปที่ครั้งเดียวเสียเงินครั้งเดียวอาจจะออกจะแพงนิดนึงเพราะว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยรับรองได้ว่าเป็นชิเชโดทุกอย่างขนาดผ้าขนหนูนะคะคุณผู้ชมยังเป็นชิเชโดเลยค่ะ โอเคค่ะเรียบร้อย
ยินดีให้บริการนะคะ
โอเค
โอเคเนาะไปตัดต่อ
โปรดิวเซอร์ดีดนิ้วแล้ว
ไปตัดต่อ